ดูดวงชาวราศีธนู ถ้าคุณได้สมบัติกลับมานะครับสมบัติเก่าจากอดีตชาติกลับมา คุณจะเอาไปทำอะไร3ข้อ นะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นออกข่าวหน้าหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่เรื่องเราเล่นครับเรื่องคนจำสมบัติเก่าได้ไปขุดขึ้นมานะผมออกข่าวหน้าหนึ่งเลย ลูกเจ้าของโรงสี นะครับ ไปขุดสมบัติขึ้นมาเอามาให้พ่อให้แฟน เอาแก้ไขนะครับในเศรษฐกิจที่ไม่ดี นะครับขุดขึ้นมาจนมั่งคั่งร่ำรวยออกข่าวหน้าหนึ่งเลย นะครับผมในโชคชะตาของท่านถ้าท่านจำได้แล้วไปขุดขึ้นมาเนี่ยท่านจะเอาไปทำอะไร3ข้อบางคนบอกว่าเอาไปแต่งงาน เอาไปซื้อรถเอาไปซื้อบ้านซื้อทอง นะครับแล้วคุณล่ะนะครับผมจะเอาไปทำอะไรในโชคชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาจะลื่นเริงสังสรรค์มีเกณฑ์ชะตาจะมีความสุข สุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นสมบัติมีเกณฑ์ชะตาจะได้ขุดขึ้นมาทำไมจะไม่ได้ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองสมบัติเก่ากำลังจะกลับมา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหมดหนี้หมดสินครับผมเหลือกินเหลือใช้ถึงเวลาคาวุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผมสิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นจะบังเกิดตกตำแหน่งเดอะสตาร์เทน้ำกรวดน้ำข้ามขันเลิกคบกันไปเลยคนไหนไม่ดีคนไหนดีก็อยู่ด้วยกันแผ่บุญกุศลวาสนากันไป ครับผมดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียตกตำแหน่งจัสติกนะครับผมท่านเอาไปทำอะไรล่ะ ทุกอย่างมีกฎนะครับ ทุกอย่างมีกฎนะครับกฎโลกมนุษย์กฎโลกแห่งวิญญาณ ทุกอย่างมีกฎเขาวางแบบแผนไว้หมดแล้วในเมื่อท่านไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตลงมาเกิดบนโลกมนุษย์แน่นอนก็ต้องมีกฎ แลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแลกเปลี่ยนอะไร ครับผมแต่ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายสมบัติเพชรนิลจินดาจะบังเกิดเพราะฉะนั้นคิดไว้ก่อน3ข้อเราจะไปทำอะไรดีเนาะ ครับผมด้วยมาประยองเกิดขึ้นในโชคชะตารู้สึกคึกเขิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาสมบัติกลับมาลองมีดูดิ ลองมีทองสัก100แท่งดูสิ ว่ามันจะฮึกเหิมหรือเปล่าครับผมจะหลงตัวเองหรือเปล่าบางคนถึงขั้นเขาเรียกว่าลืมตัวลืมตนเลยทีเนี้ย ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาอาจจะมีเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ท่านจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลในการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีตกตำแหน่งสมบัติในการต่อสู้อันยิ่งใหญ่เกรียงไกร เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นถ้าท่านได้มาท่านวางแบบแผนให้ดี นะครับแล้วการที่ท่านสับสนงงงวยในโชคชะตามีไหมในเกณฑ์ชะตาชีวิตนี้มีแน่นอนครับผมปัญหาต่างๆที่เข้ามาอาจจะสับสนงงงวยหาทางออกไม่ได้ นะครับต้องรีบทำอย่างไรนะครับตกตำแหน่ง The Lover ธุรกิจการงานการค้าจะต้องเร่งรีบแก้ไขปรับปรุงทางด้านเรื่องความสัมพันธ์ ความรักอันพิเศษ ความสนิทสนมติดต่อเจรจาการค้าต้องมีความสนิทสนมซื้อขนมไปให้สักถุงหนึ่ง นะครับผมซื้อให้พนักงานถุงหนึ่งนะครับเขาจะได้โอ้พี่คนนี้อีกแล้ว นะครับผมให้ขนมสักถุงหนึ่งนะครับถวายขนมสักถุงหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ถวายผมให้ขนมสักถุงหนึ่งนะครับผมให้เขาให้เกิดความแช่มชื่นให้เกิดความสุขนะครับผมอ๋อพี่คนนี้ใจดีจังเลย ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้ส่งมอบถ้วยทองหรือตัวท่านเองนั่นแหละที่จะได้รับถ้วยทอง จังหวะดีๆด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มด้วยดวงชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตานี้เกิดความตั้งมั่นมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นดาบนี้เป็นดาบสองคมก็แปลว่าต้องมุ่งมั่นอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์เลือกไปต่อก็เจ็บไม่อยู่ต่อก็เจ็บเพราะฉะนั้นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขให้ท่านมีเกณฑ์ชะตาต้องเลียใครบางคนเข้ามาเลียแข้งเลียขาเอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นการที่ใครบางคนเข้ามาเลียแข้งเลียขาถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของท่านนะ ว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะไปได้สวย นะครับไม่ใช่ไม่มีอะไรดีกับเขาเลยถึงไม่มีใครเข้ามาเลียแข้งเลียขาเลยครับดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเดอะฟูจะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำครับผมอย่างมีความสุขสุขสนสุขสันต์หันษาครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบายนะครับผมจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของคุณเพราะนั้นถ้าได้สมบัติกลับมารีบไปแก้ไข3ข้อนี้ซะ นะครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆอาจจะมีข่าวดีเฮลั่นรับทรัพย์นะไปขุดสมบัติขึ้นมาอยู่หลังบ้านเอง ครับบางคนจำได้มันมีคนหนึ่งนะที่เล่ามานะ เจ๊คนหนึ่งเขาขายโชห่วย ครับขายโชห่วยแล้วเขาจำได้ ว่าอดีตชาติเขาฝังสมบัติไว้หลังบ้าน ครับผมเขาตายนะครับโดนผู้ร้ายฆ่าตายเพราะสมัยก่อนไม่มีเงินเอาเงินไปฝังแบงค์ไม่ได้ต้องไปฝังเอาไว้ นะผมเขาขายโชห่วยขายของเนี่ยนะครับขายขนมนมเนยเหมือนสมัยนี้ก็คงเรียกโชห่วยนะผมแล้วไปขุดแล้วไปฝังเอาไว้นะผมแล้วเขาก็โดนผู้ร้ายฆ่าตายจำอดีตชาติได้ออกข่าวหน้าหนึ่งเลยเอาไปขุดขึ้นมาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองบ้านหลังนี้ของใครไม่รู้ เอาไปขุดขึ้นมาแล้วผมไปฝังเอาไว้แล้วผมสมบัติมหาศาล แล้วผมแก้วแหวนเงินทอง แล้วผมถ้าเป็นเงินกระดาษก็คงเปื่อยหมดแล้วอ่ะแต่เป็นเหรียญเป็นเงินทอง เป็นแก้วแหวนเพชร ที่สะสมเอาไว้ครับต้องฝังดินเอาไว้ไงเขาเลยสะสมเป็นของพวกนี้ออกข่าวหน้าหนึ่งเลยเป็นเรื่องเลยเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านไปขุดมันขึ้นมานะจำได้หรือไม่สมบัติเก่าของท่าน อยู่ตรงไหนท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งอะไร Temperance มันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีก็ของของเรามันยังไงก็ต้องเป็นของของเรานะครับถึงแม้สมบัติจะผัดกันชมนะครับเราจะได้เกิดเวียนว่ายตายเกิดแต่ว่ายังไงมันก็เป็นของของเราอ่ะของเก่าของเรามันก็คือของของเราแล้วของที่เคยสัมผัสมาก่อนแตะต้องมาก่อนเคยอยู่มาก่อนเรื่องราวต่างๆมันมีสื่อจูนติดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาเปิดรับทรัพย์รวยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตา รู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำย่ำแย่ นะผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะได้รับโอกาสใหม่ๆจากคนอายุน้อยกว่าสูงเป็นอย่างมากเรื่องราวใหม่ๆที่กำลังจะประเดประดังเข้ามาท่านจงเปิดรับอย่างน้ำเต็มแก้ว ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขคลี่คลายปรับปรุงในโชคชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็น นะผมขอทำนายว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทุกอย่างกำลังจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขุดสมบัติเก่าท่านออกมาใช้แล้วกัน นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ นะผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับถือให้เป็นค่าครูก็ได้นะ สวัสดีครับ